ส่องโมเมนต์สายฟ้าพายุน้องเกลกับพระเอกดังคนนี้รักและสนิทกันมาก น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับ3คนระหว่างสายฟ้าพายุและน้องเกลเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและก็พัฒนาการอยู่บ่อยครั้งผ่านทางสื่อโซเชียลและก็จะได้เห็นว่าเด็กๆทั้ง3คนเนี่ยรู้จักและก็สนิทกับกัปตันชลธร และเราก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของพวกเขาเวลาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ล่าสุดหนุ่มกัปตันนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวกับโมเมนต์ร่วมเฟรมกับเด็กๆน่ารักน่าเอ็นดูจนแฟนคลับเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ ค่ะว่าเด็กๆทั้ง3คนเนี่ยสนิทกับพี่กัปตันมากเลยล่ะค่ะเพราะเข้าออกบ้านแม่ชมประจำ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ